อันนี้ผักหม อ้ำ
อืม
เป็นไงคะป้าอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอคะ
อืม
อ่ะชิม ชื่นใจ มาค่ะมาทานอาหารญี่ปุ่นกันนะคะวันนี้ป้าเขาพามา มาร้านอาหารญี่ปุ่น แถวอ่ะโรงแรมแมริออทสุขุมวิท
อืม
นาวินบอกว่าอยากจะกินย่างย่างวันนี้ป้าก็เลยพามากินย่างย่างใช่ไหมลูก
แม่
ครับ
หนูอยากพักโรงแรมอ่ะ
ไป เดี๋ยวนาวินนอนอยู่นี่นะป้ากลับก่อน ใช่ป่ะนาวินนอนอยู่นี่นะแต่ป้ากลับก่อนป้ากับแม่กลับก่อน
ขอด้วยขอด้วยขอด้วย
ครับใจเย็นลูกให้ให้ให้มันสุกก่อนนะพี่ให้ลูก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่เจฟตัดชิ้นเล็กๆให้นะครับอ่า
เอาชิ้นเล็กๆให้น้องหน่อยขอบคุณครับพี่ด้วยนะลูก พี่เขาน่ารักเห็นไหมพี่เขาทำให้ชิ้นเล็กๆเลย โอ้โห
แบบพอดีคำเลย
กำลังน่าทานเลยอืม ขอบคุณครับพี่ยังลูก
Enjoy เลยครับ อ่า
อร่อย อร่อย